สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ พบกันในยามเย็นอีกเช่นเคยค่ะ กับอ้อนะคะ ที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้อยู่ที่หน้าโชว์รูมค่ะ เช่นเคยนะคะ ก็พามารับชมรถนะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวปรับกล้องให้นะคะ นี่เลย พรุ่งนี้มีส่งมอบนะคะของคุณพิชิตเหลาชัยค่ะ เป็น Highlander นะคะ ตัวยกสูง สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ ค่ะ สีขาวมุกคันนี้นะคะ นี่เลย ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของรุ่น สี่ ประตูยกสูงนะคะ สวัสดีแฟนเพจที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้มาชมรถหล่อๆกันนะคะ มีส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะคะ นี่คันนี้สีขาวมุกนะคะ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รวมสีขาวมุกแล้ว แต่ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ สีเมทัลลิกนะคะ อย่างสีส้มนะคะ คันนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พรุ่งนี้เรามีส่งมอบรถกันนะคะ ฤกษ์งามยามดี เก้าโมงนะคะ ของคุณพิชิตเหลาชัยค่ะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ สวัสดีทักทายแฟนเพจนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ใครที่กดแชร์แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ มีรถหล่อๆสวยๆที่จะส่งมอบเนี่ย อ้อจะมารีวิวให้รับชมในทุกๆครั้งเลยนะคะ ทุกๆคันด้วยเนาะ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วย เผื่อว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะ คนที่ทำงาน อ่า เพื่อนบ้านนะคะ อยากจะออกรถ เราแชร์ไปนะคะ เป็นเพื่อนกันในเฟซเนี่ยเขาเห็นนะคะ เขามาซื้อรถกับอ้อนะคะ ลูกค้าที่แชร์โพสต์ให้ อ่า เขาเห็นนะคะ คนที่จะมาซื้อรถเนี่ยมีค่าแนะนำให้ด้วย อ่า นะคะ ไม่ได้แชร์เปล่าๆนะคะ อาจจะได้ค่าแนะนำด้วยนะคะ ให้ทุกคันเลย วันรับรถนะคะ ลูกค้ารับค่าแนะนำไปได้เลย เนาะ อ่า อันนี้ของคุณพิชิตเหล่าชัยนะคะ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ ค่ะ เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะคะ คันนี้ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แบบสองชั้นค่ะ โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ไฟด้านหน้าได้ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ได้โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ก็อ่าได้โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ สีส้มๆนี่นะ อ่า คุณส้มซ่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณในการกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ นี่นะคะ ความหล่อในด้านหน้า มุมมองด้านหน้านะคะ ทีนี้มาดูด้านข้าง ด้านข้างสำหรับเกรด แอล ดี เอ นะคะ เดี๋ยวอ้อให้ดูภาพมุมกว้างนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ แม็กเนี่ยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่จะมีลายก้านคู่แล้วก็ก้านเดี่ยวนะคะ นี่ เป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ เกรด แอล ดี เอ นี่นะคะ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ด เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ลายแม็กของเรา อันนี้คือจากโรงงานเลยนะคะ นี่ ตรงกลางจะเขียนโลโก้อีซูซุไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหกรูค่ะ เผื่อใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ หกรู ถ้าห้ารูนี้ก็ต้องแปลงนะคะ ยางเป็นของ Bridgestone ค่ะ นี่นะคะ Bridgestone ซีรีส์ยางค่ะ นี่นะคะ สำหรับซีรีส์ยางในรุ่นนี้นะคะ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ นี่ อ่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขับรถคล่องหรือยังเอ่ย ตอนมาออกรถนะคะ ยัง ยังขับรถไม่เก่งเลยเนาะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง ขับรถคล่องหรือยังคะ อ่ะมารีวิวด้วยนะคะ เป็นยังไง นี่ มือจับจะเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ทั้งหมดเลย ตัวยกสูงเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ ตรงแก้มด้านข้างจะมีโลโก้ Highlander อยู่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว นี่นะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้างทั้งสองข้างเลย คันนี้ติดฟิล์มลามิน่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกระจกบานหน้า อ่า ด้านข้างด้านหลังนะคะ รอบคัน หกสิบ ด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คุณหนุ่มมาแล้ว สวัสดีนะคะ อ่า ทักทายนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ เย็นสบาย ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมากนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้ อ่า เติมได้ บี สิบ บี ยี่สิบ เติมได้เลยนะคะ ตัวใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนกรองด้วยนะคะ สามารถเติมได้เลย นี่ ให้ดูแหนบกันนิดนึงนะคะ แหนบสามชั้นค่ะ นี่เลย นี่ ตัวใหม่นะคะ แหนบสามชั้น ตัวนี้เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนะคะ อ่า คุณยุทธสวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ สุดทุกเกียร์ครับ ห้าห้าคุณหนุ่มนะคะ อ่า คุณอาทิตย์บอกว่าแชร์ให้แล้วครับ ขับคล่องแล้วนะคะ โอเค เก่งมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือจดทะเบียนป้ายนะคะ ถ้าได้ป้ายเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อแจ้งไป เนาะ ลูกค้าหลายๆท่านที่ออกรถไปนะคะ ช่วงเดือนนี้ต้องต้องรอนิดนึงเนาะ เพราะว่าลูกค้าจดปีนี้เยอะมากเลยนะคะ ข้ามปีเนาะ อ่า จดปีหกสี่เยอะเลย เพราะฉะนั้นก็จะต้องรอคิวหน่อยนะคะ รถสวยประหยัดน้ำมันต้องอีซูซุครับ อ่า ขอบคุณมากเลยนะคะ พรีเซนเตอร์ของเรา ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านเลย นี่ด้านท้ายนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ อยู่ตรงที่จุดเดียวกับตัวมือเปิดนะคะ มือเปิดด้านท้าย กันชนท้ายแบบชิ้นใหญ่ค่ะ นี่เลย เป็นแบบ built-in นะคะ ให้ดูด้านข้าง นี่ built-in นะคะ ติดกับตัวรถเลยนะคะ ลดแรงต้านของลมนะคะ นี่ทำให้ประหยัดน้ำมันเนาะ ตามหลักอากาศพลศาสตร์นะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในกัน นี่สวยไม่พอประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะคุณหนุ่มขอบคุณมากนะคะ ออกรถแล้วเฮงด้วยต้องออกกับเซลอ้อครับเมื่อวานนี้นะคะ มีผู้โชคดีนะคะเฮงมากเลยถูกหวยไปหลายคนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งออกรถไป บางท่านออกซื้อทั้งป้ายแดงทั้งป้ายจริงนะคะ ออกทั้งทั้งสองเลยนะคะ อ่าสวัสดีพี่อาคมนะคะ อ่าขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์รัวๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะยังไงแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ด้านในนะคะ ด้านในตัวแผงประตูตัวนี้จะเป็นผ้านะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ นะคะ มีกระจกไฟฟ้าค่ะ นะคะ ตัวเซ็นทรัลล็อกตัวล็อกกระจกแล้วก็ตัวปรับกระจกก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นี่ รุ่นนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ซ้ายขวา ระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ มาคู่กันเลยนะคะ ไฟด้านหน้า สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ นี่กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนี่เลย รถของเราทุกคันกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ช่วงนี้หนามากนะคะ ปลอดภัยแน่นอนขับบนท้องถนนนะคะ กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ อันนี้จะเป็นมาตรวัดนะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ นี่เลย มีตัวเซตค่านะคะ อยู่ตรงจุดนี้ นี่เห็นไหมคะ trip A trip B วัดระยะทางวัดอัตราการกินน้ำมันนะคะ นี่ น้ำมันในถังเท่านี้วิ่งได้อีกกี่กิโลเห็นไหมคะ ตัวนี้มีบอกด้วยนะคะ วันเดือนปีแล้วก็เวลานะคะ เดี๋ยวออเซตให้พรุ่งนี้ อันนี้ โอ ดี โอ คือเลขไมล์ที่วิ่งมาทั้งหมดของรถคันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะต้องอธิบายลูกค้าก่อนส่งมอบด้วย อ่า ตัวพวงมาลัยนะคะ ปรับสูงต่ำได้ ปรับเข้าปรับออกได้นะคะ ทั้งหมดสี่ทิศทาง อ่า อันนี้จะมีทุกรุ่นเลยนะคะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายตอนที่เราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ปรับเสียงปรับโหมดนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้ หน้าจอจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ มีกล้องมองหลังนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยภาพจะตัดการทำงานมาที่จอด้านหน้า อ่า แล้วก็สะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอตัวรถด้วยนะคะ รองรับทับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย ตัวเกียร์นะคะ เกียร์จะเป็นหกเกียร์ค่ะ หกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ด้านล่างนะคะ รองรับ ยู เอส บี ค่ะ นี่แล้วก็มีไฟแสดงสถานะ Airbag ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ on อยู่ แสดงว่าฝั่งนี้เปิดการทำงานของ Airbag นะคะ ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านนี้ก็สามารถปิดได้นะคะ กรณีที่เราติดตั้งเบาะเด็กนะคะ นี่ตรงเบาะด้านหน้าตรงนี้ ถ้า Airbag แตกนะคะ จากกระแทกตัวเด็กทำอันตรายได้ ตัวนี้เราก็สามารถปิดได้นะคะ Airbag ฝั่งผู้โดยสาร สามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่ อันนี้คือออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารโดยเฉพาะนะคะ เป็นรถครอบครัว อันนี้มีทั้งแคปแล้วก็สี่ประตูนะคะ ในออปชันตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีขาว เอ้ยสีดำ เดินตะเข็บได้สีขาวนะคะ ขอโทษที เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ อ่ะด้านหลังด้านหลังภายในของด้านหลังนะคะ ตอนนี้ก็ออกแบบมานะคะ นี่ ก็คือสามารถล็อกได้นะคะ อ่าล็อกเด็กนะคะ ตัวนี้กรณีป้องกันการเด็กเล่นประตูแล้วก็พลัดตกจากตัวรถนะคะ ล็อกไว้ก็เปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ ต้องเปิดจากด้านนอกอ่าอันนี้ก็เพื่อครอบครัวนะคะ ที่มีเด็กอ่อนเด็กเล็กนะคะ ด้านหลังจะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ค่ะ นี่ สำหรับชาร์จแบตผู้โดยสารด้านหลังนะคะตะขอเกี่ยวมีให้ค่ะ แล้วก็ที่จับนะคะ ที่เสากลางแล้วก็ด้านบน มือใหม่อย่าหลงเกียร์เหมือนผมนะคะฮ่าฮ่า ก่อนออกรถอ้อมีการแนะนำนะคะ แนะนำลูกค้าแล้วก็ลองให้ซ้อมขับรถวนในโชว์รูมก่อนนะคะ อ่า ลูกค้าก่อนที่จะออกถนนใหญ่นะคะ พรุ่งนี้ รถคันนี้นะคะ จะส่งมอบให้คุณพิชิตนะคะ ลูกค้าที่ออกรถไปนะคะอ้อมีเตรียมดอกไม้เตรียมพวงมาลัยให้นะคะ มาไหว้รถไหว้ศาล อ่านอกจากลูกค้าที่ อ่าไม่ใช่พุทธนะคะ จะเป็นคริสต์หรืออิสลามนะคะ ลูกค้าก็จะแจ้งมาว่าเอ๊ะไม่ไม่เอานะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าส่วนมากแล้วเกือบทุกคันนะคะอ้อเตรียมให้หมดเลย นี่ แต่ถ้าลูกค้ามีพิธีนะคะ มีน้ำมนต์มีพระมีอะไรมาวางนะคะ มีด้ายสายสิญจน์ก็มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดเตรียมให้นะคะ ใครที่จะไหว้ผลมงละไม้นะคะ เดี๋ยวเตรียมโต๊ะเตรียมอะไรให้อ่า มีให้ครบนะคะ ดอกไม้พวงมาลัยเซลล์เตรียมให้นะคะ ทุกคันสำหรับลูกค้าของอ้อทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ดูแลแล้วก็ใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ ก่อนออกรถมีการอธิบายสมุดคู่มือนะคะ อธิบายตัวรถนะคะ ทั้งหมด เจ็ด จุด แล้วก็อธิบายเงื่อนไขของ ไฟแนนซ์ นะคะ ว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ confirm กับลูกค้าอีกทีนึง ตรงกันไหมกับที่คุยกันตั้งแต่ตอนแรกนะคะ อ่า ลูกค้าสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามได้เลย รวมถึงนะคะ สมัคร My Isuzu ค่ะ แอปพลิเคชันสามารถโหลดลงในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เราสามารถดูข้อมูลรถจากในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เข้าศูนย์ก็ไม่ต้องพกสมุดแล้วนะคะ อ่า ใช้ข้อมูลจากโทรศัพท์นะคะ ออนไลน์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ทุกศูนย์ด้วย ไม่ว่าลูกค้าจะใช้รถที่ไหนนะคะ ออกรถกับอ้อที่นี่ ไปใช้ที่โคราชนะคะ ไปใช้ที่สุราษฎร์ธานี ลูกค้าก็สามารถค้นหาโชว์รูมที่ใกล้ที่สุดก็ได้นะคะ หรือว่าเดินทางต่างจังหวัด เกิดรถเสียระหว่างทางนะคะ โชว์รูมตรงไหนที่ใกล้ที่สุดสามารถค้นหาจากแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลย สะดวกสบายนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องพกเอกสารด้วย แชร์ให้แล้วครับผม ขอบคุณนะคะ คุณหนุ่มนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้รถมาปรึกษาได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนนะคะ เงื่อนไข การพิจารณาของไฟแนนซ์จะไม่เหมือนกัน รายได้ไม่เหมือนกัน อาชีพไม่เหมือนกัน รวมถึงอายุงานด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเครดิตก็มาปรึกษาได้ นะคะ แต่ละคันเนี่ยที่อ้อมารีวิวนะคะ จะตกแต่งไม่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมคันนี้ไม่มีกันสาด เอ๊ะทำไมคันนี้ไม่มีกระบะ liner นะคะ แต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางคันเน้นหนึ่งดอกเบี้ยต่ำนะคะ บางคนเน้นแบบไม่เอาเลยเลยนะคะ เน้นส่วนลด อ่า หรือบางคนอยากแต่งนะคะ แต่งหล่อแต่งซิ่ง แต่งเยอะนะคะ อันนี้เราก็จัดให้ตามความต้องการของลูกค้า เพราะฉะนั้นแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเดียวกันเกรดเดียวกัน ก็ตกแต่งไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ เผื่อว่าอยากได้รถใช้งานสักคันหนึ่งเอ๊ะจะเอาแบบไหนดีเงื่อนไขไหน หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะคะ แต่ละคันตกแต่งไม่เหมือนกันเนาะ อ่า พรุ่งนี้ไม่เหงาค่ะ มีอีกท่านหนึ่งนะคะ อ่า ก็ออกรถเป็น Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ เหมือนกันนะคะ ฤกษ์เดียวกันเลย อ่า ในวันพรุ่งนี้นะคะ ฤกษ์ในวันพรุ่งนี้ ส่วนวันที่ อ่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันพุธ อ่า ก็จะมีอีก คันหนึ่งนะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ คันนี้ คันนี้ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด S ค่ะ นี่ของคุณสุวรรณาวงเวียนนะคะ อ่า แต่งรถเรียบร้อยรอส่งมอบนะคะ พรุ่งนี้จะล้างรถทำความสะอาดช่วงเย็นก็จะมารีวิวให้รับชมเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นดาวต่ำ อ่า มี มีหลายแบบนะคะ ดาวต่ำก็ได้นะคะ เน้นส่วนลด เน้นของแต่ง เออ หรือว่าอยากได้แบบไหนเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ เบอร์โทรของอ้อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ ไอ ดี Line เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สะดวกเป็นแชทก็ได้หรือโทรก็ได้นะคะ ถ้าแชทบางทียุ่งๆอยู่ยังไม่ได้ตอบนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสายตรงได้เลยเนาะ โทรเข้าเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ ช่วงนี้ก็ เว้นระยะห่างนะคะ ล้างมือนะคะ ปิดแมส เนาะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ กินร้อนช้อนกลางด้วย รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ อ่า ออกในที่โล่งนะคะ กลางแจ้งก็ปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงสุขภาพทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณแฟนเพจนะคะที่ติดตามรับชม ก็วันนี้ขอลากันตรงนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึง ส่งมอบรถของคุณพิชิตเหลาชัยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แชร์ให้นะคะ อ่า พรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึง ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ